ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ b e l l y Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของศึกฟุตบอลไทยลีกครับหรือแม้แต่ฟุตบอลของทีมชาติไทยเลยครับก่อนอื่นเลยครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยเลยครับอย่างเช่นเคยทุกวันเลยครับให้ได้ติดตามข่าวสารกันไปเลยครับเข้าไปช่วยกันกดติดตามกันหน่อยเลยครับเข้าใกล้ 20,000 SUBSCRIBE ผู้ติดตามไปด้วยกันในปี 2025 นี้แหละครับโดยซึ่งเรามาเริ่มประเด็นแรกกันก่อนครับก่อนที่จะไปชมศึกฟุตบอลไทยลีกในช่วงเย็นของวันนี้เลยครับกับตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางฝั่งสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของลีซึงวอนเลยครับกองหน้าชาวเกาหลีใต้เข้ามาเสริมคมในช่วงเลกที่2เลยครับโดยซึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวครับจากทัพกวางโซหมาไพครับหรือสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับได้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะที่มีชื่อว่าลีซึงวอนหัวหอกชาวเกาหลีใต้เลยครับในวัยเพียงแค่ 27 ปีเข้ามาร่วมทีมครับในโควต้าต่างชาติอย่างเป็นทางการเลยครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของลีซึงวอนนั้นครับกองหน้าชาวเกาหลีใต้ครับเจ้าของส่วนสูง 177 เซนติเมตรจากกรุงโซลเลยครับได้เริ่มต้นเล่นฟุตบอลครับตั้งแต่ยังเด็กในบ้านเกิดกับสโมสรอย่างทางด้านซอนอะคาเดมี่จนถึงปี 2013 ครับก็ได้ย้ายเข้าไปร่วมทีมอะคาเดมี่ในประเทศออสเตรเลียกับสโมสรอย่างทางด้านคาเฟนเบิร์กอะคาเดมี่และทางฝั่งของคิดเบิร์กเลยครับถึงปี 2015 จนกระทั่งได้รับความสนใจเลยครับจากทีมอย่างทางด้าน FC แซงเปาลีครับในชุด U19 ปีจากสโมสรในลีกของประเทศเยอรมันและก็ได้ขึ้นสู่ทีม FC ซังเปาลีชุดใหญ่เมื่อปี 2020 แหละครับและซึ่งตรงนี้ครับก่อนจะย้ายเข้าไปร่วมทีมอย่างทางด้าน SV ลูริงเอาเซนเลยครับหรือแม้แต่สโมสรอย่างทางด้าน SV ลิสตัส 08 เลยครับก่อนจะย้ายเข้ามาค้าแข่งให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาล 2024 ในช่วงเลกที่ 2 ครับที่กำลังจะมาถึงและนี่ครับจึงเป็นการค้าแข่งในประเทศไทยครั้งแรกของทางด้านลีซึงวอนโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 9เลยครับลงสนามให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเลยครับข่าวสารต่อไปครับยังอยู่กันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีก1เลยครับอย่างทัพพญาไก่ชนหนองบัวพิชญสี่ครับทีมระดับที่ 11 ของตารางฟุตบอลไทยลีก1หลังผ่านไป16เกมเลยครับได้ทำการเปิดตัวนักเตะที่มีชื่อว่าคริสเตียนโรตินีเลยครับประกันหลังทีมชาติฟิลิปปินส์จากสโมสรมาดูรายูไนเต็ดครับทีมในลีกสูงสุดของอินโดนีเซียเข้ามาร่วมทีมในช่วงเลกที่ 2 อย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งรับแข้งลูกครึ่งฟิลิปปินส์อิตาลีนั้นครับในวัย 25 ปีเลยครับส่วนสูงอยู่ที่ 186 เซนติเมตรเลยครับเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวาหรือแม้แต่กองกลางตัวรับติดทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่มาแล้วครับตั้งแต่ปี 2019 ลงเล่นไปแล้ว 28 นัดยิงไป 1 ประตูโดยทางฝั่งของคริสเตียนนั้นครับก็เป็นหนึ่งในขุนพลของทางฟิลิปปินส์เลยครับในชุดลุยศึกอาเซียนคัพ 2024 ที่พาทีมนั้นครับทะลุถึงรอบรองชนะเลิศและก็ได้ดวลทีมชาติไทยมาแล้วเลยครับและซึ่งทั้งนี้ครับก็ถือเป็นผู้เล่นของทางด้านกาตาล็อกคนที่2เลยครับที่หนองบัวนั้นครับเสริมทัพเข้ามาในช่วงเลกที่2ซีซั่นนี้ครับต่อจากทางฝั่งของนักเตะไซเมนริงโบนั่นเองเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของคริสเตียนโรตินีนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งมาแล้วหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศของตัวเองเลยครับประเทศฟิลิปปินส์ที่ยืมตัวเข้าไป ประเทศอิตาลี มาเลเซีย และปิดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียครับก่อนจะย้ายเข้ามาซบที่ประเทศไทยกับหนองบัวพิชญ FC เลยครับประเด็นข่าวสารที่3ครับเรามาต่อที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับเด็กซาลาตันเริ่มที่จะระเบิดฟอร์มมาแล้วเลยครับอย่างทางฝั่งของเอมิลโรบักในรุกของเมืองทองเลยครับได้ออกมาเปิดใจครับหลังช่วยต้นสังกัดบุกไปถล่มลำพูนครับ5-1ในศึกบอลไทยลีก1ประจำฤดูกาลนี้ครับนัดที่16เมื่อวันที่ผ่านมาครับที่สนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมนะครับโดยซึ่งเกมนี้ครับทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเมืองทองครับได้ 5 ประตูจากทางฝั่งของเอมิลโรบักในนาทีที่ 6 นาทีที่ 37 และนาทีที่ 79 ส่วนทางฝั่งของเจ้าโอ๊ตสรวิทย์พานทองนั้นครับมายิงจุดโทษเลยครับในนาทีที่ 22 และปิดท้ายที่ทางฝั่งของเจ้าซีโฟเลยครับคัดคณะคำยกนาทีที่ 59 ส่วนทางฝั่งของลำพูนทีมเจ้าถิ่นนั้นครับได้ประตูตีไข่แตกจากฟาบิโยนักเตะตัวใหม่เลยครับนาทีที่ 72 ก็ไล่ไม่ทันเลยครับทำให้เมืองทองนั้นครับแข่งไปทั้งหมด 15 นัดชนะไป 6 เสมอไป 5 แพ้ไป 4 ครับมี 23 คะแนนหลังอันดับที่ 7 ของตารางล่าสุดเลยครับแต่ซึ่งอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของเอมิลโรบักครับที่กดแอตทริกให้กับตัวเองในเกมแรกกับเมืองทองได้คว้า Man of the Match เกมนี้ไปครอบครองครับได้ออกมาเปิดเผยสั้นๆเลยครับว่าเป็นเกมที่ดีมากสิ่งสำคัญที่สุดคือเราได้ประตูก่อนในเกมนี้ที่ยากแบบนี้ครับส่วนตัวครับก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทำแอตทริกได้เลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับทางฝั่งของเมืองทองนั้นครับก็จะกลับไปเปิดบ้านเลยครับพบกับระยอง FC ในศึกไทยลีก1ครับประจำฤดูกาลนี้เลยครับนัดที่ 17 ในวันพฤหัสกลางสัปดาห์นี้ครับวันที่ 16 มกราคมครับเวลา 19 นาฬิกาที่สนามของทางด้านธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับข่าวสารที่ 4 ครับเราขอไปต่อที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์กันหน่อยครับก่อนที่จะมีศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ในวันนี้เลยครับไปกันที่นายใหญ่ของทัพบุรีรัมย์กันหน่อยครับอย่างเนวินชิดชอบเลยครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้ออกมาเปิดใจก่อนเกมอีกแล้วเลยครับเกมที่จะออกไปเยือนแบงคอกในศึกไทยลีก1เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับหรือซึ่งผลงานในลีกของทัพปราสาทสายฟ้านั้นครับแข่งไปทั้งหมด 15 นัดเลยครับชนะไป 12 เสมอไป 3 ยังไม่แพ้ใครเลยเลยครับยิงไปถึง 44 ประตูเสียแค่ 5 ประตูเท่านั้นครับมี 39 คะแนนหลังเป็นจ่าฝูงครับโดยห่างจากแบงคอกทีมอันดับที่ 2 อยู่ 9 แต้มเท่านั้นแหละครับและโดยซึ่งก่อนเกมครับล่าสุดทางฝั่งของบิ๊กเนนายใหญ่ของปราสาทสายฟ้าครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าก้าวสู่แชมป์วันนี้รู้เรื่องบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ครอบครองถ้วยแชมป์ไทยลีกเป็นครั้งที่ 10 จะคว้าดวงดาวที่ 10 มาให้แฟนบอลทุกคนได้หรือไม่ได้วันไหนได้กี่โมงเท่านี้เราเก็บ3แต้มออกจากสนามแข่งขันได้คำตอบก็น่าจะเป็นเร็วๆนี้เชื่อว่าทีมของเราจะทำได้ก่อนลงสนามครับเรานำอยู่9แต้มถ้าวันนี้เราเก็บ3แต้มได้เราจะทิ้งห่าง12แต้มปีนี้อาจจะเป็นปีที่ไทยลีกตัดสินแชมป์เร็วกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาบรรยากาศวันนี้ครับอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างเลยครับเพราะเราต้องมาเยือนแบงคอกยูไนเต็ดที่สนาม BG Stadium แฟนบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่าไปผิดสนามช่วยส่งข้อมูลข่าวสารถึงเพื่อนๆด้วยเลยครับว่าเกมวันนี้แข่งที่สนาม BG Stadium มาให้ถูกสนามมากันให้ถูกที่จะได้มาช่วยกันเชียร์มาช่วยกันสนุกช่วยกันสู้เพื่อชัยชนะของพวกเราทุกคนเมื่อ2สัปดาห์ก่อนที่ BG Stadium บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพิ่งมาชนะเจ้าบ้าน 2-0 เก็บ3แต้มสำคัญสุดท้ายของเลกแรกกลับไปบ้านไปมอบให้กับของขวัญแฟนบอลวันส่งท้ายปี 2517 วันนี้เราไปเยือน BG Stadium อีกครั้งแต่เปลี่ยนเป็นเจ้าบ้านเป็นแบงคอกยูไนเต็ดเราจะเก็บ3แต้มในเลกที่2มอบให้กับของขวัญปีใหม่กับแฟนบอลที่ตามเข้ามาเชียร์ในสนามและแฟนบอลทั่วประเทศที่เฝ้ารอดูอยู่หน้าจอเมื่อเราขึ้นยืนหัวตารางย่อมจะถูกกดดันและละลายจากทีมอันดับ2อย่างแบงคอกยูไนเต็ดที่เฝ้ารอจังหวะที่เราพลาดดังนั้นวันนี้เราจะต้องไม่พลาดตลอด90นาทีในการแข่งขันต้องมีสมาธิมีวินัยอยู่กับทุกจังหวะในเกมนี้ชนิดที่ว่าละลายสายตาลดความสนใจไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวในขณะเดียวกันทุกวินาทีที่อยู่ในสนามเราต้องเดินหน้าบุกเข้าใส่โดยมีเป้าหมายที่ประตูชัยและออกจากสนามไปพร้อมกับ3แต้มติดมือแต่ต้องไม่ประมาทเพราะคู่แข่งของเราวันนี้คือแบงคอกยูไนเต็ดที่มีความพร้อมและมีเป้าหมายที่จะแย่งถ้วยแชมป์ไปจากมือของเราทุกลมหายใจเข้าออกวันนี้จึงพลาดไม่ได้เกมเยือนแบงคอกยูไนเต็ดวันนี้เป็นเกมที่มีความหมายกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราจะเป็นแชมป์ไทยลีกครั้งที่10ของแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนจึงขอพวกเราที่อยู่ใกล้สนามหรืออยู่ไกลแต่มาได้ขอให้เข้ามาเชียร์และมาให้กำลังใจกันที่ BG Stadium มามากให้มากที่สุดมากันได้เต็มทุกที่นั่งของฝั่งทีมเยือนมาสู้ด้วยกันมาเก็บ3แต้มออกจากสนามเพื่อที่จะทุกก้าวหลังจากเกมวันนี้และทุกก้าวสู่การเป็นแชมป์ไทยลีกสมัยที่10ด้วยความมั่นใจและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ไทยลีกเคยมีมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมล่าแชมป์นายใหญ่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแหละครับซึ่งผมก็ต้องขอย้ำอีกครั้งเลยครับสำหรับโปรแกรมซุปเปอร์วิกแมตช์วันนี้ครับใครพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยครับสำหรับบุรีรัมย์นั้นครับก็จะออกไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ดครับทีมอันดับที่2ของตารางฟุตบอลไทยลีก1ครับในวันนี้เลยครับเวลา 19 นาฬิกาตรงครับที่สนาม BG Stadium นะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Beatley Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ